Everyone สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูสา ในวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันในเรื่องของ telling the time การบอกเวลานั่นเองนะคะ การบอกเวลาในภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีด้วยกันหลากหลายรูปแบบเลย แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้การบอกเวลาอย่างง่ายนั่นเองนะคะ โดยการบอกเวลาใน 2 ลักษณะนะคะ ซึ่งก็จะมีในรูปแบบของการบอกเวลาแบบไม่มีเศษนาที กับการบอกเวลาแบบมีเศษนาทีนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปบอกเวลากัน ก็ต้องมารู้จักประโยคในการถามเวลาก่อนกันใช่ไหมคะ ดังนั้นประโยคในการถามเวลาจะถามว่ายังไงนะ ก็จะถามในรูปแบบประโยคภาษาอังกฤษได้ว่า What time is it นั่นเองนะคะ What time is it ก็เป็นฐานการถามว่าเวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นในการตอบเกี่ยวกับการถามเวลาที่เราจะทบทวนกันในวันนี้ ก็จะเป็น 1. การบอกเวลาแบบไม่มีเศษนาทีนั่นเองนะคะก็ถ้าสมมุติว่าตอนนี้เวลา 5 โมงนะคะ 5 โมงเราจะบอกเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไงนะคะเวลาบอกในรูปแบบที่เป็นไม่มีเศษนาที เข็มยาวจะชี้ไปเลขที่ 12 นะคะ ดังนั้นถ้าตอนนี้ 5 โมงเราจะบอกเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า It is 5 o'clock. It is 5 o'clock นะคะ ตอนนี้เวลา 5 โมงแล้วนะคะแล้วลักษณะต่อไปก็จะเป็นในรูปแบบของมีเศษนาทีนะคะ มีเศษนาที อย่างเช่น เราจะบอกว่าตอนนี้เวลา 9 นาฬิกา 10 นาที เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไรนะคะ เราก็จะบอกได้ว่า It is 9:10 นะคะ พูดชั่วโมง ชั่วโมงก็คือเลข 9 10 คือนาที ก็จะพูดตามมาจากกับชั่วโมงนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอคุ้นเคยและสามารถบอกเวลาเป็นภาษาอังกฤษกันได้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีบทเพลงสนุกๆในการบอกเวลามาฝากเด็กๆด้วย ยังไงเดี๋ยวไปเรียนเพิ่มเติมนะคะ ฝึกในการบอกเวลาเพิ่มเติมจากวิดีโอที่ครูนำมาฝากนะคะ แล้วทำแบบฝึกหัดที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูสาก็ขอจบในเรื่องของ telling the time ไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะคะ บ๊ายบาย